ห้าวันก่อนหน้า อินซีให้เสียงภาษาไทย
ท่านพ่อ ไม่นะ อย่าเพิ่งทิ้งข้าข้าจะอยู่ยังไงเมื่อไม่มีท่าน
อลี เจ้าต้องฆ่ามันเพื่อล้างแค้นให้พ่อ
ท่านพ่อ
เออ
อ้าวยังไม่ตายอีกเหรอ
เออ เออ
พ่อ กินปลาร้ามาปะเนี่ย ท่านพ่อ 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 ท่านพ่อ
เจ้าต้องฆ่ามันให้ได้นะ
ท่านพ่อ ท่านพ่อ
เพื่อที่จะล้างแค้นให้กับท่านพ่ออาหลีจึงออกเดินทางเพื่อที่จะไปฝึกยุทธกับอาจารย์ณหุบเขาเหลียงซานบุกป่าฝ่าดงเป็นระยะทางกว่าหมื่นลี้ในที่สุดแม่นางหลีก็มาถึงหุบเขาเหลียงซาน
อาจารย์ฉี ได้โปรดรับข้าเป็นลูกศิษย์ด้วยเถอะ
อ๋อ
ข้าจะฆ่ามัน ล้างแค้นให้พ่อข้า
อืม งานเข้าอีกแล้วกู คัมภีร์วิชาตัวเบา เพื่อที่จะฝึกวิชาตัวเบาเจ้าต้องฝึกควบคุมลมปราณรับรู้ทุกสรรพสิ่งพลิ้วไหวดังสายน้ำเคลื่อนไหวดังสายลม
เอออุ๊ย โอ๊ยเฮ้ย
กายจิตประสานกันไม่เอ็นเอียงไม่สั่นคลอนหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว
โอ๊ย โอ๊ยจะรอดไหมเนี่ย ท่านอาจารย์ ข้าฝึกให้ตายยังไงข้าก็ทำไม่ได้ ถ้าข้าผ่านวิชานี้ไม่ได้แล้วข้าจะเอาอะไรไปสู้กับมันล่ะ
เรื่องเยอะจริงๆเฮ้ย นี่ พุงเจ้าน่ะหนักเกินไปนะน่ะหลี
ฮะ
กินวัวไปกี่ตัวพูด
ก็แค่กินวัวไปทั้งตัวเอง
รับนี่ไป นี่คือยาวิเศษที่สืบทอดต่อกันมาภายในสำนัก เพื่อที่จะฝึกวิชาตัวเบา เจ้าจะต้องฝึกควบคุมลมปราณ รับรู้ทุกสรรพสิ่ง พลิ้วไหวดังสายน้ำ เคลื่อนไหวดังสายลม เจ้าต้องฆ่ามันให้ได้นะ
ท่านพ่อ ท่านพ่อ จำได้ ไม่ได้แดกกูหรอก
กายจิตประสานกัน ไม่เอ็นเอียง ไม่สั่นคลอน หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว อันนะนะนะอาหลี เจ้าจะไปไหน
ได้เวลาแล้วที่จะไปฆ่ามัน
เจ้าน่ะได้ฆ่ามันแก้แค้นให้กับพ่อของเจ้าแล้ว
อาจารย์ว่าไงนะ
<laughs> ความจริงแล้วพ่อเจ้าตายเพราะว่า <laughs> ที่คนเราต้องตายมันก็มีหลายสาเหตุรถชนปล้นฆ่าทำซ่าหรือว่าโรคเอดส์ที่พ่อเจ้าตายเพราะว่าไขมันตรงพุงเป็นเหตุแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายกินได้ไม่เหลือเศษไขมันตรงพุงฆ่าคนอย่างไร้ความปราณีมันฆ่าพ่อเจ้าตายตอนอยู่หน้าทีวีไขมันอุดตันหัวใจพ่อเจ้าไปในทันทีมันซุ่มฆ่าพ่อเจ้ามานานหลายสิบปีไขมันอุดตันความดันและเบาหวานเป็นสมุนของไขมันที่เก็บไว้ใช้สังหารมันฆ่าพ่อเจ้าตายอย่างสมัครและสมานเรื่องต้องจบที่พ่อเจ้านอนตายณสุสาน พุงมีโรคก็จะมาพุงไม่มาโรคก็จะไม่มีพุงมีโรคก็จะมาถ้าพุงไม่มาโรคก็จะไม่มีรู้แบบนี้จะเก็บพุงไว้ทำไมเล่ารู้แบบนี้จะเก็บพุงไว้ทำไมเล่า โย่ เจ้าจงเอายาที่ข้าตำไปเผยแพร่แก่ที่อื่นด้านนอกเถอะ แล้วอาหลีก็นำคัมภีร์ไปเผยแพร่ทั่วยุทธจักร
ซีโร่สนับสนุนอยากให้ทุกคนไร้พุง